วันนี้เรามีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งในเครือของ Winner Online ก็คือ Winner Pay แพลตฟอร์มนี้จะเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ทั่ว Southeast Asia ไม่ใช่แค่เมืองไทยเท่านั้น แพลตฟอร์มนี้จะเราเรียกว่า Super Convenient หมายความว่าจะเป็นสะดวกสบายสุดๆ ก็คือการเติมเงินผ่านมือถือ เพราะฉะนั้น องค์ เรดาร์ที่ Winner Pay จะทำ ไม่ใช่เกมออนไลน์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพียงแต่จะขยับไปในหลายมิติ เช่น ค่ายเกมอื่นคงมาร่วมกับเราเพิ่ม ค่ายเกมต่างประเทศคงมาร่วมกับเราเพิ่ม ประเทศบริษัทในเครือของเราในต่างประเทศจะร่วมกันอันนี้ด้วย และในขณะเดียวกันจ่ายชำระเงินในทุกรูปแบบที่ไลฟ์สไตล์เท่ๆอย่างพวกเรา ก็จะเกิดอยู่บน มือถือ ปฏิเสธไม่ได้ชีวิตวันนี้เราขาดมือถือได้ไหม ขาดได้ เดี๋ยวจะ ตกน้ำไง นะแต่ว่าขาดไม่ได้แล้ว แล้วมันสะดวกสบายกว่า เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เพราะฉะนั้น Digital Payment ทุกรูปแบบนะกับ partner เราซึ่งอย่างวันนี้ได้รับเกียรติจากทางเกมมันนี่นะครับ หาซื้อเกมมันนี่ปุ๊บมา top up ที่นี่ได้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะออนไลน์ไลฟ์อยู่บน ติดตัวท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของจริงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือเป็น Tomahawk ลูกใหม่ ในการเก็บเงินนะครับ ที่มันสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของของของคนยุคใหม่ และปฏิเสธไม่ได้วันนี้ทุกคนเริ่มจะใช้ Android ทุกคนเริ่มจะใช้ iOS ถูกไหมฮะ เหมือนกับทุกท่านในห้องนี้ ถ้าบ้านน้ำไม่ท่วม ท่านจะคุยกับใครไม่รู้เรื่อง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการน้ำท่วมเนี่ยถือเป็นสิ่งดีนะครับ ก็เป็นการทดสอบเราพอสมควรนะฮะก็สอดคล้องกับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเรื่องใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Winner Pay เราก็จะทำการตลาดมากขึ้น เพราะฉะนั้น Digital Payment ทุกรูปแบบจะอยู่บน มือของท่าน นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นความสะดวกสบาย แล้วก็จะข้ามไปหลายประเทศด้วย เพราะฉะนั้นเล่นเกม Kisne ที่อินโดนีเซียเซิร์ฟเวอร์คุณก็สามารถเติมได้ เล่นเกม X ออนไลน์ที่สิงคโปร์คุณก็สามารถเติมเงินได้นะ คนไทยสามารถเล่นเกมต่างประเทศอินเตอร์ได้โดยเติมเงินประเภทนี้ ในขณะเดียวกันน้องๆที่อินโดนีเซียเข้ามาเล่นมิวออนไลน์ในเมืองไทยก็สามารถเติมเงินที่นั่นได้ นี่คือสิ่งที่เป็นคนแรกที่ทำในเมืองไทย แล้วเราจะทำต่อไปเพราะเราสนุกกับมัน